การทะเลาะกันกับคน toxic เนี่ยจบไม่สวย ยังไงก็แพ้ การทะเลาะกันไม่มีผู้ชนะมีแต่ผู้แพ้ เพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์ที่จะทะเลาะกัน เพราะว่าคน toxic เขาเล่นแรง บางคนเขาคือพังก็พังนะไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นการทะเลาะกันไม่เคยจบด้วยดีนะครับ การให้จบด้วยดีคือการที่เรายอมลง การยอมลงไม่ได้แปลว่าศักดิ์ศรีมันหายไปนะ ต้องเข้าใจตรงนี้ให้ได้นะ หลายคนเข้าใจคำว่าศักดิ์ศรีผิด ศักดิ์ศรีจะหายไปเมื่อเราผิดคำพูดของตัวเอง เขาเรียกว่าผิดจรรยาบรรณของตัวเอง นั่นนะคือทำให้เราศักดิ์ศรีหายจริงๆ เช่น สมมุติว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่พัสดุเราเอาของไปขาย นั่นคือเสียศักดิ์ศรี เราเป็นทนายความเราไปเอาของลูกความ นั่นเราผิดศักดิ์ศรี คือเขาเรียกว่าเราทำผิดคำพูดเรา จรรยาบรรณเรา ตัวตนเรา สมมุติว่าผมอ่ะมีอาชีพโค้ชความสัมพันธ์ ผมพูดเปล่าๆว่าทุกคนต้องซื่อสัตย์ ในวันหนึ่งผมไปนอกใจ ผมมาทำผิดจรรยาบรรณของตัวเอง อะไรแบบเนี้ย นั่นน่ะคือศักดิ์ศรี เพราะฉะนั้นศักดิ์ศรีไม่ได้มาจากการที่เราไปยอมในเรื่องความสัมพันธ์ เพราะว่าการที่เราไปยอมในเรื่องความสัมพันธ์ นั่นน่ะมันจะทำให้เราสูงขึ้นด้วยซ้ำ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเราผิดหรือเราถูก แต่เราให้คุณค่าในเรื่องความสัมพันธ์